ปวดท้องนี่ก็คือทาฝ่าเท้านะคะทาฝ่าเท้าแล้วก็ทาท้องนะคะ อย่างเรานี่ปวดท้องแบบอาหารเป็นพิษหรือว่า แบบเกี่ยวในระบบปวดท้องแล้วเนี่ยทาสะดือแล้วก็ข้อมือ ประมาณไม่ถึง10 นาทีอ่ะมันเป็นอะไรที่มันหายแล้วเบาเราก็ไม่รำคาญเราไม่อึดอัดเลยอ่ะ สินค้าตัวนี้ดีจริงค่ะทุกท่าน ทุกท่านได้มาณที่นี้นะมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ได้มาทราบมารู้มาเห็นคนที่แชร์คนที่เป็นคนที่บอกเล่าจากความรู้สึกนะคะพี่ปอนพี่น้อยนี่กว่าเขาจะเปิดใจได้นะคะ6 เดือนค่ะ6 เดือนทั้งๆอยู่ใกล้บ้านเราแบบเนี้ย เขาเป็นพยาบาลแล้วพี่ก็เป็นพยาบาลแล้วพี่นี่ก็ทำงานอีกที่หนึ่ง มือเขาล็อก แล้วแฟนเขาก็เปิดใจก่อนใช่ไหมแล้วก็ ว่าไอ้หงทำยังไงวะพี่ปอนเขาไม่เชื่อเขาไม่ให้ครีมถูกมือเขาเลย บอกเอาอย่างนี้ พี่เอาครีมใส่มือนี้แล้วก็เอายาหม่องใส่มือนี้ เอาทายาหม่องก่อนนะไม่ต้องให้เขาเห็นเขาก็นอนแบบไม่รู้เรื่องเราก็เราทาให้เขาอะ นวดไปนวดมาพี่เขาก็เอาครีมที่ฝ่ามืออีกอันนึงใช่ไหมจะทาให้แก แล้วแกก็ไม่นานเนาะพี่น้อยเนาะไม่นานแกก็บอกว่าเอ้ย นิ้วเราหายไปตั้งเมื่อไหร่เนี่ยไอ้นิ้วล็อกที่ว่ามันกำไม่ค่อยสนิทไอ้นี่มันกำได้แล้วน่ะ โอ้มันเป็นอะไรที่หลายๆอย่างนะทุกท่านลองศึกษาข้อมูลดูนะคะในเวอร์ไวแล้วก็ใน ข้อมูลช่วงเช้าที่จะมีการแชร์การบอกการเล่าเช้าเย็นจะมีทุกวันนะคะ หงสมุนก็ อยู่แค่ประมาณนี้นะคะไม่มีอะไรมาก ค่ะขอขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆกับพี่หงสมุนของทุกท่านนะครับ ถาม ทุกคนกว่าจะเชื่อใช้เวลา 6 เดือนพี่ปอนกับพี่น้อยจะเชื่อที่เขาเป็นพยาบาลอยู่ด้วยเสร็จแล้วหลังจากได้ใช้แล้วเขาก็เชื่อเพราะหลายๆอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไปนะครับโอกาส ที่เราจะมาเจอสิ่งดีๆอย่างนี้มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับถ้าเจอแล้ว เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟังเพราะมนุษย์ก็ต้องสงสารกันนะครับถ้าปล่อยให้เขาไปตามยถากรรมในที่สุดเขาอาจจะเสียชีวิตเพราะเพื่อนเราหลายๆคนที่ไปเจอโควิดเอ่ยฉีดวัคซีนเอ่ยเขาก็เสียชีวิตมาเยอะแยะที่เขาไม่เข้าใจว่า RF3 เราแก้ได้เปลี่ยนได้ระดับถึงพันธุกรรมฉะนั้นพวกเรามาเจอแล้วเป็นวาสนาที่ดีที่สุดแล้วนะครับอ่ะโอเค ท่านต่อไปนะครับบุคคลท่านนี้ ท่านเป็นคนที่ เหมือนจะอาภัพแต่พอมาเจอ RF3 แล้วทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยณวันนี้สายงานของท่านก็เริ่มหลั่งไหลมาเทมาท่านก็ฟ้าเปิดหลังจากได้มาเจอพ่อหลุยแล้วเราเจอ RF3 สินค้าดีแล้วยังมาเจอพ่อหลุยพ่อหลุยก็เป็นผู้เปิดทางให้พวกเรา พวกเราก็เลยโชคดีสองชั้นเก่งก็บวกเฮงใช่ไหมครับ ถ้าท่านอยากพบกับบุคคลคนนี้ว่าเขาก่อนจะมาจาก RF3 เป็นยังไงก่อนที่เจอ RF3 แล้วณวันนี้เขาเป็นอย่างไรบุคคลท่านนี้ ท่านเดินมาจากพัทยา หวังจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟัง นะครับถ้าเกิดท่านพร้อมแล้วเชิญพบกับพี่พรเพ็ญแนวพยาครับ เชิญครับ